สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อเหมือนจะเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าส่งผลกระทบได้มหาศาลเลย นั่นก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงในรหัสพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ของเรานี่เองครับ เราก็จะมาดูกันจากข้อมูลบทความที่เราไปเอ่อรวบรวมมาคุยกัน เคยคิดไหมครับว่าแค่การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆ ในโค้ดคำสั่งของชีวิตเราเนี่ย มันเปลี่ยนลักษณะหรือการทำงานของร่างกายเราได้ยังไงบ้าง อย่างตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆ คือ แมววิเชียรมาศที่เราเห็นว่าสีขนเขาจะเข้มแค่ตรงที่เย็นๆหน่อย เช่นหู จมูก เท้า หรือว่าปลายหาง อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลยครับ งั้นเรามาเริ่มจากจุดที่เล็กที่สุดก่อนเลยดีไหมครับ การเปลี่ยนแปลงแค่จุดเดียวที่เรียกว่า point mutation หรือ เอส เอ็น พี เนี่ย เอ่อ มันคืออะไรครับ
ค่ะ point mutation ก็คือตามชื่อเลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแค่เบสตัวเดียวในสาย ดี เอ็น เอ ยาวๆ ของเรานะคะ ลองนึกภาพเหมือนเราพิมพ์เอกสารยาวๆ แล้วมีตัวอักษรผิดไปตัวเดียว ซึ่งผลกระทบมันก็มีได้หลายแบบนะคะ บางทีเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าเออไม่ได้มีผลอะไรเลย คือมันอาจจะเปลี่ยนโค้ดก็จริง แต่ดันได้กรดอะมิโนตัวเดิมออกมา แบบนี้เรียกว่า silent mutation ค่ะ เหมือน ดี เอ็น เอ เราก็มียืดหยุ่นบ้าง
อ๋อ คือเปลี่ยนแต่ไม่เป็นอะไร
ใช่ค่ะ แต่บางทีการเปลี่ยนเบสตัวเดียวเนี่ย มันก็ทำให้ได้กรดอะมิโนคนละตัวเลย อันนี้เรียกว่า missense mutation ค่ะ ตัวอย่างที่คลาสสิกมาก ๆ เลยก็คือโรคโลหิตจางชนิด sickle cell
อ๋อ ครับครับ เคยได้ยินชื่ออยู่
ค่ะ อันนั้นเกิดจากการเปลี่ยนโค้ด จี เอ จี เป็น จี ที จี แค่ตัวเดียว ทำให้กรดอะมิโนกลูตาเมตซึ่งมีประจุลบ เปลี่ยนไปเป็นวาลีนที่ไม่มีประจุแล้วก็ไม่ชอบน้ำ ผลก็คือฮีโมโกลบินมันจับตัวกันเป็นแท่งยาวๆ ทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงเสียรูปบิดเป็นรูปเคียวไปเลยค่ะ
โหเปลี่ยนนิดเดียวจริง ๆ นะครับ แต่ผลกระทบใหญ่มากเลย แล้วเหมือนเคยได้ยินว่ามันมีข้อดีแฝงอยู่ด้วยเหรอครับ
อืม ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก คือคนที่มียีน sickle cell แบบที่เป็นพาหะเนี่ย กลับกลายเป็นว่าทนทานต่อเชื้อมาลาเรียได้ดีกว่าคนปกติ
อืมเรือครับ
ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการกลายพันธุ์เนี่ยไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าสภาพแวดล้อมตอนนั้นเป็นยังไงด้วย
อืม น่าคิดครับ แล้วถ้ามันเปลี่ยนแบบที่แย่ไปเลยล่ะครับ แบบทำให้โปรตีนพังไปเลย มีไหมครับ
มีค่ะ อันนั้นเรียกว่า nonsense mutation
Nonsense
ค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงเบสเนี่ย มันดันไปสร้างรหัสหยุดหรือ stop codons ขึ้นมาผิดที่ผิดเวลา เหมือนเรากำลังสร้างประโยคอยู่ดีๆ ก็เจอเครื่องหมายจุด full stop โผล่มากลางประโยคเฉยเลย ผลคือการสังเคราะห์โปรตีนมันก็หยุดก่อนกำหนด ได้โปรตีนที่สั้นกว่าที่ควรจะเป็น แล้วก็มักจะใช้งานไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ครับ
พวกโรคเบต้าทาลัสซีเมียบางรูปแบบก็เกิดจาก nonsense mutation แบบนี้แหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มีทั้งแบบไม่มีผล เปลี่ยนแปลงการทำงานนิดหน่อย หรือทำให้พังไปเลย งั้นเอ่อ กลับไปที่แมววิเชียมาที่เราพูดถึงตอนแรก อันนั้นมันเป็นการกลายพันธุ์แบบไหนครับ
อ๋อ แมววิเชียรมาศนี่เป็นเคสของ missense mutation แบบพิเศษหน่อยค่ะ คือมันเป็นแบบที่ไวต่ออุณหภูมิหรือ temperature sensitive
ไวต่ออุณหภูมิ
ใช่ค่ะ คือเอนไซม์ที่ชื่อ tyrosinase tyrosinase ที่จำเป็นในการสร้างเม็ดสีเมลานินเนี่ย พอมันกลายพันธุ์ไปแล้วมันทำงานไม่ค่อยได้ดีที่อุณหภูมิร่างกายปกติของแมว แต่พอไปอยู่ในบริเวณที่อุณหภูมิต่ำกว่า อย่างเช่นปลายหู จมูก ปลายหางหรือเท้า เอนไซม์ตัวนี้กลับทำงานได้ดีขึ้น ก็เลยสร้างเม็ดสีได้เยอะ ทำให้บริเวณนั้นมีสีเข้มขึ้นมาค่ะ
โห เจ๋งมากเลยครับ เหมือนมีสวิตช์ควบคุมด้วยความร้อนความเย็น ทีนี้เอ่อนอกจากเปลี่ยนทีละเบสแล้ว มีการกลายพันธุ์แบบอื่นอีกไหมครับ แบบที่มันหายไป หรือเพิ่มเข้ามาทั้งยวงเลย
มีค่ะ ก็คือแบบที่เรียกว่า indels ค่ะ มาจากคำว่า insertion คือการเพิ่มเข้ามา กับ deletion คือการขาดหายไปของนิวคลีโอไทด์
Indels
ค่ะ ประเด็นสำคัญคือถ้าจำนวนเบสที่เพิ่มเข้ามาหรือหายไปเนี่ย มันไม่ลงตัวเป็น สาม หรือทวีคูณของ สาม
ครับ
มันจะทำให้กรอบการอ่านรหัสพันธุกรรมหรือ reading frame เนี่ย มันเลื่อนไปหมดเลยค่ะ
กรอบการอ่านเลื่อน เอ่อ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไง
ได้ค่ะ นึกภาพประโยคง่ายๆนะคะ สมมุติว่า แมวกินปลาทู เราอ่านทีละสามตัวอักษรใช่ไหมคะ แมว กิน ปลาทู ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามีตัวกอหายไปจากคำว่ากิน กรอบการอ่านมันจะเลื่อนเป็นแมว อินปาลาทู คืออ่านต่อไม่ได้แล้ว ความหมายเพี้ยนไปหมดเลยตั้งแต่จุดนั้น
อ๋อ เห็นภาพเลยครับ คืออ่านผิดไปหมดเลย
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ คือ frame shift mutation ส่วนใหญ่มักจะทำให้ได้โปรตีนที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมมาก ๆ แล้วก็ใช้งานไม่ได้เลย ตัวอย่างสำคัญของ indel ก็คือการกลายพันธุ์ที่พบบ่อยที่สุดในโรค cystic fibrosis หรือ ซี เอฟ นะคะ
อ๋อครับ
อันนั้นเกิดจากการขาดหายไปของกรดอะมิโนแค่ตัวเดียว คือฟีนิลอะลานีนตำแหน่งที่ ห้าร้อยแปด ในโปรตีน ซี เอฟ ที อาร์ แต่ว่าส่งผลกระทบหนักมากทำให้การขนส่งคลอไรด์ไอออนผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ผิดปกติไปเลยค่ะ
ฟังดูซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วมันมีแบบที่เอ่อซับซ้อนกว่านี้อีกไหมครับ
มีอีกค่ะ อย่างเช่น การที่ลำดับเบสสั้นๆ แค่ สาม ตัว มันเกิดซ้ำๆซ้ำๆกันมากขึ้นผิดปกติ อันนี้เรียกว่า trinucleotide repeat expansion
ซ้ำๆกันเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ อย่างในโรค Huntington's disease จะมีการซ้ำของรหัส ซี เอ จี มากขึ้นในยีน ทำให้โปรตีนฮันติงจินที่สร้างขึ้นมามันยาวผิดปกติ แล้วก็กลายเป็นพิษต่อเซลล์ประสาทค่ะ
โอ้ แค่ลำดับมันซ้ำกันเยอะขึ้นก็ก่อโรคได้
ใช่ค่ะ หรืออีกแบบที่สำคัญมาก ๆ เลยในแง่วิวัฒนาการนะคะ ก็คือ gene duplication หรือการที่ยีนทั้งยีน หรือแค่บางส่วนของยีน มันถูกคัดลอกเพิ่มขึ้นมาเป็นสำเนา
มีสำเนาเพิ่มขึ้นมา แล้วมันดียังไงครับ
อ๋อ ข้อดีก็คือสำเนาใหม่ที่เพิ่มมาเนี่ยมันเหมือนเป็นอิสระแล้วค่ะ คือมันสามารถที่จะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงหรือกลายพันธุ์ไปทำหน้าที่ใหม่ ๆ ได้ โดยที่ไม่ไปกระทบกระเทือนหน้าที่เดิมของยีนต้นฉบับที่ยังมีอยู่
อ๋อ เหมือนมีตัวทดลองได้
ลอน แกมมา เบต้า เดลต้า ซึ่งแต่ละตัวก็จะถูกใช้งานในแต่ละช่วงอายุของเราตั้งแต่เป็นตัวอ่อนในท้องแม่จนกระทั่งโตเต็มวัย
ครับครับ
หรืออย่างยีนที่เกี่ยวกับการมองเห็นสี คือยีนรับสีแดงกับสีเขียวที่อยู่บนโครโมโซม X ของเรา ก็เชื่อกันว่าเกิดจาก gene duplication ของยีนบรรพบุรุษตัวเดียวกันเมื่อนานมาแล้วค่ะ
โอ้โห สรุปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงใน ดี เอ็น เอ เนี่ยแม้จะดูเล็กน้อยมากๆ แต่มันสร้างความแตกต่างได้มหาศาลจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่แบบไม่มีผลอะไรเลย เปลี่ยนลักษณะบางอย่างไปจนถึงก่อโรคทางพันธุกรรมร้ายแรง หรือแม้กระทั่งเป็นกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ แล้วก็เรื่องยีนรับสีที่เกิดจากการคัดลอกเพิ่มหรือ gene duplication นี่ก็น่าสนใจนะคะ ยีนรับสีแดงกับสีเขียวของเราเนี่ยมันคล้ายกันมาก เหมือนกันตั้ง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่ติดกันบนโครโมโซม X ด้วย
ครับ
แถมในบางคนนะคะ อาจจะมียีนรับสีเขียวมากกว่า หนึ่งสำเนาด้วยซ้ำไป ก็อดคิดไม่ได้นะคะว่าบางทีในอนาคตเนี่ยการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมในลักษณะนี้ อาจจะทำให้มนุษย์รุ่นต่อๆไปสามารถรับรู้หรือมองเห็นเฉดสีในรูปแบบใหม่ ๆ ที่พวกเราในปัจจุบันอาจจะยังจินตนาการไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดทิ้งท้ายมาก ๆ เลยครับวันนี้